สวัสดีครับ สนใจประเมินราคารถคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ ชวนชมรถน่าใช้หนึ่งคันนะครับสำหรับคันนี้มือเดียวป้ายแดงไม่เคยติดแก๊ส แล้วก็วิ่งน้อยครับประมาณแสนเก้า Toyota Corolla Altis ปี สองพันเจ็ด นะครับ เรียกว่าเป็นตัวท็อปนะครับ ตัว G ตัวนี้สนใจอย่างไรทดลองขับเจรจาต่อรองพูดคุยได้ครับที่บางบัวทองนะครับ ตัวนี้ให้ผ่อนได้นะครับ แล้วก็ราคาสด หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน บาทนะครับ ใครเครดิตดี อยากจะผ่อน สี่พัน ห้าพัน ลองเจรจาสอบถามนะครับ แนะนำว่ามีเงินดาววางเข้าไปหน่อยก็จะทำให้เราผ่อนได้เบาขึ้นนะครับ เอารถไปใช้งานครับ อย่างที่เรียนนำเสนอไปนะครับว่าตัวนี้ Altis เป็นรถตระกูลแท็กซี่ครับ ดูแลไม่แพง ซ่อมง่าย อะไหล่เยอะมากๆ ต้องถือว่าตัวนี้เป็นปี สองพันเจ็ด แล้วยังใหม่ มือเดียวซะด้วยนะครับ ไม่เคยชนหนัก ไม่เคยแกะน็อตเลยครับ ถ้าชอบสนใจรีบโทรเจรจาสอบถามกันเข้าไปได้เลยนะครับ จะซื้อสดก็ขอส่วนลดได้เลยนะครับ ถือว่าคุ้มครับในราคาแบบนี้แล้วก็ปีนี้สภาพนี้เอาไปใช้งานครบเครื่องเดินทางปลอดภัยสะดวกสบายครับ กว้างขวางนั่งนุ่มๆครับตัวนี้ ชมดูก่อนนะครับ ถ้าชอบเน้นให้โทรเจรจานะครับ สอบถามกันเข้าไปได้เลยนะครับ สนใจจริงพร้อมจบ อย่าพลาดนะครับ คันนี้ปี สองพันเจ็ด ไม่ค่อยได้เจอครับ ราคาก็สวยครับ เรียกว่าครบเครื่องครับ เน้นใช้งานคุ้มค่าแน่นอนนะครับ นี่นะครับ วิ่งมาประมาณนี้ ไม่แท้หรือไม่แท้นะครับ ไปเช็คกับเขาดูได้เลยนะครับ ถ้าเป็นของแท้ก็ชวนกันไปที่ศูนย์นะครับ ศูนย์เขามีข้อมูลอยู่แล้วครับ ก็ลองชมดูนะครับ นี่นะครับ หน้าเดิมหลังเดิมไม่มีชนหนักนะครับ แถมน็อตก็ไม่เคยแกะด้วยนะครับ ลองชมดูก่อนเลย ถ้าท่านเน้นหารถสภาพสมบูรณ์ วิ่งน้อยๆก็คันนี้ครับ แถมเป็นมือเดียวป้ายแดงก็คุ้มครับ ลองชมดูก่อน พาเพื่อนพาช่างไปช่วยตรวจสอบก็ได้ครับ หาข้อมูลได้เลยนะครับ ในแฟนเพจ Facebook ของ Altis Club นะครับ มีข้อมูล มีคนใช้เยอะ มีช่างเก่งๆ มีอะไรถูกๆ เขาเข้าไปขายกันอยู่ในแฟนเพจนั่นแหละครับ เข้าไปศึกษาได้ครับ อย่างที่เรียนนำเสนอครับ ได้ข้อมูลจริงแน่นอน มีคนใช้งานมาแบ่งปัน มาสอนนั่นนู่นนี่ครับ ก็ต้องเข้าไปศึกษาครับ เล่นรถมือสองก็ต้องมาแนวนี้แล้วครับ ซ่อมอู่ก็อีกราคาหนึ่ง ซ่อมศูนย์ก็อีกราคาหนึ่งครับ ในข้อมูลในขับเขาบอกนะครับ ตรงไหนถูกตรงไหนแพงมีหมด ลองไปศึกษาดูก่อนได้เลยนะครับ สำหรับคันนี้ก็ฝากไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ อยู่บางบัวทอง ถ้าชอบให้เน้นโทรเจรจาสอบถามนะครับ ขอบคุณครับ